คลิปนี้พามารับชมรถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้มาอีกแล้วคันนี้จะเป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินค่ะ ไมล์เพียงแค่ 32,000 โลเท่านั้น กระบะยกสูง4ประตูสวยมากค่ะพี่ๆค่ะใครที่มองหาสีนี้อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคลิปเต็มค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถกระบะยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้กันอีกแล้วนะคะ ใครที่มองหา isuzu เกียร์ออโต้ 4 ประตูอยู่นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยตามสโลแกนที่น้ำหนึ่งเคยแจ้งไว้ตั้งแต่หลาย ๆ คลิปเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมหากนำรถออกไปและเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนค่ะ และรถทุกคันนะคะ มีเล่มทุกคันไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เอารถออกไปแบบสบายๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีสถาบันการเงินไหนมาติดตามนะคะ ที่นี่ค่ะเปิดมา 24 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่ของเจ้าของเขาเองค่ะ พี่ๆค่ะสามารถเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ เอารถออกไปนะคะ เรามี warranty หลังการขายให้ไม่ต้องกังวลว่าไปแล้วไปรับนะคะ กลับมาไม่ได้ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถติดต่อกลับมาหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max Highlander 1.9 ค่ะ เครื่อง 1,900 เป็นตัว Z นะคะ คันนี้ปี 2022.23 ค่ะ ไมล์อยู่เพียงแค่ 32,000 โล ป้ายแดงอยู่ที่ 942,000 นะคะ ก็ประหยัดไปถึง 200,000 กว่าเลยนะคะ 240,000 ได้นะ ตัวนี้เหลือเพียงแค่ 679,000 ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,700 อาตีไป 12,000 ค่ะ พี่ๆค่ะ ใครสนใจนะคะ คันนี้ก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะที่ 0961984963 ค่ะ เครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถยกหูโทรหาคุยกันได้ค่ะ เอาละค่ะ คันนี้เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคันมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านหน้าเนาะโฉมนี้ค่ะ เป็นโฉมก่อนที่จะเป็นตัวAll New อีกรุ่นหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นปี 22.23 นะคะ นี่ไฟด้านหน้าสวยมาก สีบรอนซ์เงินค่ะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะ นี่ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งาน ก็สนใจเข้ามาดูรถได้นะคะ ก็ตัวนี้เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของแม็กค่ะ จะเป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กแบบ ลายเรียบนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็ก6ลูนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกแล้วก็ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 นิ้วค่ะ ยางก็ได้เป็นยางปีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของยางรถนะ เราก็ดูแลให้ถ้าแตกลายงานหรือว่าดอกยางไม่มีเราก็จะดูแลมีการเปลี่ยนยางให้ค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของตรงนี้นะคะมาดูในส่วนของซุ้มล้อใกล้ๆกันบ้างค่ะคันนี้เราปรับสภาพเก็บงานเรียบร้อยแล้วรถขับมือเดียวไมล์ก็อยู่ประมาณ 32,000 โลค่ะ ก็ เป็นรถที่เจ้าของนะคะ ไม่สามารถที่จะส่งต่อได้เนาะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะ แล้วก็ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำพับปรับไฟฟ้า ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยที่เปิดด้านนอกเพิ่มความหรูเข้ามาก็คือที่เปิดเป็นโครเมียม บันไดข้างสีดำตัดกับสีเงินนะคะ แล้วก็เสารับสัญญาณอยู่ตรงกลางเลยนะคะ หลังคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ กระจกเดิมรอบคันค่ะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตเนี่ย น้ำหนึ่งให้ดูโครงสร้างก่อนละกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะเป็นรถมือสองนะ เราเข้าใจว่าลูกค้าบางทีรถมือสองเนี่ย เราต้องดูโครงสร้างอยากมั่นใจเนาะ ไม่ให้มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่เอาอุบัติเหตุหนัก แล้วก็รถเอาไปใช้ยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่น้อยแล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะพี่ๆขาอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้ง ถ้าเจอหลักฐานนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สวยมากสีบรอนซ์เงินสีนี้ ใครที่อยากได้แบบสีเรียบๆไม่ชอบสีฉูดฉาดอยากได้เป็นสีที่แบบดูบรอนซ์เงินดูแบบมีภูมิฐานตัวนี้จะดูแบบ สีแบบเรียบหรูอ่ะตัวนี้นะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายด้วย ตัวน็อตต่างๆนะคะนี่ ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันนะคะ น้ำหนึ่ง ก็อยากจะแนะนำตัวนี้ค่ะนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าด้วยเพราะว่า isuzu เนี่ยรถของเขาเนี่ยรถแต่ละรุ่นของเขาถ้าไม่ท็อปสุดจริงๆบางที่ บางรุ่นเนาะจะแบบกระจกมองข้างก็ยังไม่ได้พับปรับไฟฟ้าเลยนะคะ แต่ตัวนี้ได้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ 679,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,700 อยู่ประมาณนี้ ตีไป 12,000อะค่ะนะคะ จัดยอดได้เต็มฟรีดาวได้ แต่ถ้าใครมีดาวก็จะผ่อนถูกกว่านี้นะคะ มีดาวผ่อนถูกกว่านี้ค่ะอันนี้น้ำหนึ่งให้ดูรอยเมคอัพต่างๆ นี่นะคะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถ ติดตามนะคะ หรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ พี่ๆค่ะ ทุกท่านคะสามารถติดตามน้ำหนึ่งได้ อันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง อ่ะ นี่ให้ดู ภายใน อ่ะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะคะ ไปดูโครงสร้าง ประตู เมื่อกี้ให้ดูรอยน็อตด้านข้างประตูแล้วนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้4ประตูได้แอร์ด้านหลังด้วยนะคะได้แอร์ด้านหลังด้วย ภายในกว้างได้เป็นเบาะหนังสีดำก็ดูแลรักษาความสะอาดง่ายนะคะด้านข้างประตูเนี่ยค่ะ สนใจยังไงพี่ๆค่ะทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะ 0961984963 ค่ะช่วงรอยต่อตัวรถนะคะกับท้ายกับกระบะด้านท้าย คัสซีเดิมๆนะคะสวยมากนี่ช่วงล่างแน่นหนึบมาลองขับได้ค่ะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เราก็จะใส่ให้ครบเลย นี่ค่ะ ด้านหลังด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ด้านหลังค่ะนะก็ตัวกันกระแทกนะคะ โครเมียมมีกล้องมองหลังขณะถอยจอด กันชนด้านท้าย นี่ค่ะช่วงล่างนะคะ ยางอะไหล่ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะเราก็จะใส่ให้ครบมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดไฟท้ายเป็น LED นะคะ ได้ไฟท้ายเดิม LED นี่น้ำหนึ่งให้ดู นี่นะคะ ไฟท้ายนี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นก็คือก่อนที่จะเป็นโฉม All New อีกตัวหนึ่งนะจะมีอันนี้จะเป็นโฉมก่อนอีกตัวหนึ่ง โฉมก่อน All New นี่ค่ะ ก็ถ้าใครที่มองหารุ่นนี้อยู่มาเลยค่ะพี่ขา มาคุยรายละเอียดกันได้ รับรายได้อยู่ที่เท่าไหร่ รับรายได้ประมาณ 25,000 ขึ้นไป รับรายได้ 25,000 ขึ้นไปอันนี้คนเดียวจบ เกียร์ออโต้4ประตู อ่ะ เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้กันบ้าง ได้เป็นเบาะหนังนะคะ นี่แอร์หลัง แผ่นยางรองมีครบนะคะน้ำหนึ่งพาดูโครงสร้างตัวรถดีกว่านะคะก็บางทีเนี่ยอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งบางทีน้ำหนึ่งไม่ค่อยได้ดึงตรงด้านข้างกระดูกงูน้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของประตูดีกว่านะคะประตูเนี่ย คือถ้ามันไม่โดนอ่ะมันก็คือแบบมันสวยเรียบเลยเห็นไหม คันนี้สวยจริง อันนี้น้ำหนึ่งปิดประตูไม่แน่น อ่ะมา ดูด้านใน เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังแบบทรงสปอร์ตเลยเห็นไหมเนี่ยได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบ Coolmax ด้วยก็คือไม่ได้อมความร้อนนะคะแล้วก็ ที่ปรับเบาะก็จะเป็นแบบแมนนวลพวงมาลัยค่ะก็มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะมีฟังก์ชันซ้ายขวา เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์ แล้วก็ดูภายในกระจกมองข้างพับไฟฟ้า อันนี้พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะและกระจกทั้ง4บานนะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับและออโต้ด้านข้างตรงนี้เดินตะเข็บได้สีขาวที่เปิดด้านในนะคะก็เป็นสีเทา เลขไมล์นะคะ มีระบบเตือนนะคะเวลาจะถึงเวลาเข้าศูนย์นะคะตัวนี้เขาก็จะมีระบบเตือนด้วยนะคะ เลขไมล์ 32,234 โลหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะเป็นแบบทัชสกรีนมีกล้องมองหลังขณะถอยจอด มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ แอร์นะคะเนี่ยค่ะก็มีแอร์แบบหมุนอนาล็อกเกียร์ อัตโนมัติ นี่ค่ะคอนโซลด้านหน้า กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะมีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้ามีไฟตรงกลางมีลำโพงนะคะบนเพดาน มีลำโพงบนเพดาน นี่ค่ะ ก็สนใจเข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยค่ะพี่ๆค่ะน้ำหนึ่งพาดูโครงสร้างตัวรถนะก็คือจะบอกว่ารถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวเราคัดเกรดมาแล้วให้ลูกค้าสบายใจมาดูได้เลยมาทดลองขับได้เลยเอาช่างมาได้เลยเอามาค่ะพี่ๆค่ะมาดูตัวรถอันนี้ปี 2022.23 ไมล์ 32,000 โลนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะสนใจทักเข้ามาค่ะ 679,000 จะผ่อนเริ่มต้น 11,700 นะคะสนใจยังไงก็สามารถทักมาหาน้ำหนึ่งได้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า มา ก่อนดูห้องเครื่องด้านหน้านะมาดูแม็กด้านหน้าฝั่งนี้กันบ้าง นี่ค่ะ ให้ดูด้านหน้านะแม็กก็ไม่มีรอยครูดเลยนะถ้ามีเราเก็บให้ค่ะพี่ๆค่ะ ให้ดูในส่วนของซุ้มล้อ รถสวยจริงคันนี้จะได้เป็นสีบอลเงินนะคะสีบอลเงินหรือว่าสีเทาสีเงินมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะพี่ๆขาแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะสวยกิ๊บเลยนะคะน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้พูดได้เลยตัวน็อตนะคะมาเริ่มดูตัวน็อตด้านข้างเนี่ยค่ะอันนี้คือไม่ได้โดนกระแทกไม่ได้แบบเปลี่ยนไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้คือรอยเมคอาร์ตนะคะรอยตรงเนี้ยเขามีไว้เพื่อเวลา รถเกิดอุบัติเหตุเนาะมันจะได้ฝากระโปรงไม่ต้องเด้งโดนเข้าข้างหน้าเขาก็จะพับตามรอยเขาเนี่ย นี่นะคะอันนี้คือด้านข้าง ตัวน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็รอยเมคอาร์ต แผ่นเพจค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้า ไทยโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน พี่ขาคันนี้คือมันยังเดิมทั้งตัวรถอยู่เลยนะคะ ยังเดิมอยู่ ในเรื่องของรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ย อันเนี้ยเท่าที่ตอนที่แรกเข้านะ พอดีคันนี้น้ำหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปตอนแรกเข้าส่วนใหญ่บางทีรถกระบะบางคันที่น่าสนใจ น้ำหนึ่งก็จะถ่ายคลิปรถแรกเข้าเนาะพาดูรอยแต่คันนี้เท่าที่ดูเนี่ย ไม่มี จะมีเป็นรอยขนแมว แต่ว่ามันก็สามารถขัดได้ อันนี้คือห้องเครื่องด้านหน้านะคะ อ่ะนี่ก็เป็นเครื่อง isuzu DDI Blue Power ค่ะ ก่อนปล่อยนะคะ เราก็จะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องของเหลวให้ เนี่ยค่ะ เครื่องสะอาดสะอ้าน สวยมาก พี่ขาสนใจคันนี้ 679,000 ผ่อนเริ่มต้น 11,700 การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ถ้าสนใจรายละเอียดยังไงนะคะ ติดต่อสอบถามคุยกันได้เลย ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้ง มาทดลองขับมาดูตัวรถได้พาช่างมาดูได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่ดูรถเป็นนะคะ พาดูรถไม่เป็นแต่พาคนที่ดูรถเป็นมาได้เลย น้ำหนึ่งมั่นใจตัวรถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวนำมา ลงขายให้ทุกๆท่านได้เลือกใช้เอาไปใช้ได้ยาวๆ แล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้เอารถออกไปเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะคะ น้ำหนึ่งก็ยังดูแลพี่ๆอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลแล้วรถทุกคันมีเล่มทุกคันค่ะ แต่น้ำหนึ่งขอคุยกันก่อนนะ คันไหนที่เข้ามาใหม่ บางทีเล่มยังตามมาไม่ถึงนะคะ ถ้าจะซื้อสดเนี่ยอาจจะรอสักนิดนึงแต่ได้เล่มทุกคัน แต่ว่าถ้าคันไหนที่ มีเล่มแล้วน้ำหนึ่งก็จะแจ้งนะคะ คันนี้เข้าใหม่ เล่มอ่ะบางทีเขาจะมาประมาณ 30-45 วันนะจะอยู่ประมาณนี้แต่ได้เล่มทุกคัน ถ้าคันไหนที่รถมาใหม่ แต่คันไหนที่รถอยู่มาสักพักแล้วอันนี้เล่มมาแล้วนะคะ พี่ๆขาน้ำหนึ่งขอแจ้งกันก่อนเนาะเราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลย ในเรื่องของเครดิตนะคะ ถ้าติดแบ็คลิสต์ติดบูโรช่วงนี้จะไปยากมากๆ ปรึกษาเราคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งหาทางออกให้นะคะ แล้วก็รับรายได้อยู่ที่เท่าไหร่ 20,000 น้ำหนึ่งขอ 25,000 26,000 ขึ้น เพราะว่าถ้ามี ภาระเขาจะบวกเพิ่ม เขาจะหักในเงินเดือนเรา แล้วเขาจะหาร 2 ค่ะนะคะ คันนี้ขอรับรายได้อยู่ประมาณ 25,000 26,000 ขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวได้ พี่ๆค่ะสนใจยังไงยกหูโทรหาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้คลิปนี้ น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีวารันตีหลังการขายให้นะ ไม่ต้องกังวลมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเราไปถึงที่ค่ะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ